สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสี่ประตูสวยๆ สไตล์รถนิสสันอีกหนึ่งคัน กับรถ NissanNavara Calibre สองจุดห้า เอส อี สี่ประตูปี สองพันแปด ค่ะ รถขับขี่ดีทรงสวยหน้าหลังบางเดิมไม่เคยชนหนักนะคะ สีเดิมสวยใช้ได้เลยค่ะ ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ รถมีแอร์แบ็กเบรก เอ บี เอส ขับไปแล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดใช้งานได้ดีครบตามปกติ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ ห้องเครื่องสวยน็อตแน่น ระบบเครื่องยนต์ต่างๆใช้งานได้ดีครบปกติ ไม่มีปัญหาด้านความร้อน ขับขี่ดีค่ะ ช่วงล่างเก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน กระบะสวยไม่ผุ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยังดีใช้ได้อีกนาน รถกระบะสีประตูภายในคุมโทนด้วยโทนสีน้ำตาล เบาะหนังรอบคันค่ะ พร้อมชุดหุ้มเบาะสีดำมาให้แล้วนะคะ สภาพสวยใช้ได้เลยค่ะ มีริ้วรอยคราบเปื้อนบ้างตามการใช้งาน คอนโซลหน้าและคอนโซลกลางสวยครบไม่มีแตกหัก อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ดีทุกจุดค่ะ พวงมาลัย power แอร์หนาวๆ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อก รถมีแอร์แบ็ก เบรก เอ บี เอส จอวิทยุ ซีดีเพลงมีให้ค่ะ รถสวยพร้อมใช้มาส่งต่อกันในราคาขายตัดสดเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจดูรถและทดลองขับได้ที่ซอยงามวงวาน ยี่สิบห้า บางเขน จังหวัดนนทบุรีค่ะ แอดมินจะทิ้งรายละเอียดรถและข้อมูลการติดต่อของเจ้าของรถไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะคะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ